สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวพฤษภนะคะ คือเรื่องอะไร วันนี้จะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ Oracle แล้วก็ไพ่ทาโร่นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ การงานการเงินนะ ความรักนะคะ เนื้อคู่โชคชะตาโชคลาภนะคะ ตอนนี้มีดาวใหญ่ๆนะคะ ดาวมฤตยูกับดาวพระพฤหัสอยู่ในลัคนาราศีนะ โอเค อลิสขอ 5 ใบนะคะ 5 ใบแรก ไพ่ Death ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ Death ขึ้นมา 10 ดาบจุดจบนะคะ 3 ดาบขึ้นมาความสัมพันธ์ค่ะ แล้ว 6 ถ้วยขึ้นมาความรัก โอ้ แล้วก็ The Wheel นะคะ ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมาให้กับชาวพฤษภแล้วนะ โอเค เรามาเริ่มกันตั้งแต่ไพ่ใบแรกก่อนเลย Death นะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันใหญ่ๆ จากร้ายกลายเป็นดีเนี่ย แล้วยิ่งมี 10 ดาบส่วนใหญ่ในปีนี้อลิสจะจับได้ไพ่ Death กับ 10 ดาบเนี่ยขึ้นมาให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภซะส่วนใหญ่นะ มันคือการจบความสัมพันธ์ จบความเจ็บปวดวิบากกรรมนะคะ ความทุกข์ความเครียดก็ได้นะเพื่อนๆเนี่ยจบนะคะ Death ขึ้นมาจากร้ายกลายเป็นดีนะ ยิ่งตอนนี้มีดาวพระพฤหัสเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรือนลัคนาราศีคุณนะ The Wheels นะคะ มีดาวพระพฤหัสนะเพื่อนๆ เป็นดาวประจำไพ่ใบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะคุ้มครองนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ถ้าเพื่อนๆผ่านพ้นเนี่ยวิบากกรรมจากความทุกข์นะคะ ความผิดหวังจากความรักมากๆ 3 ดาบขึ้นมาส่วนใหญ่เกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ย ทั้ง 10 ดาบแล้วก็ 3 ดาบเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการเจ็บปวด ความคิด ความเครียดวิตกกังวลนะคะ การทะเลาะเบาะแว้ง การถูกแทงข้างหลัง ม่ายหย่าร้างจากเป็นจากตายได้หมดเลยนะ Death ขึ้นมาไม่ต้องกลัวเพื่อนๆ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กงล้อขึ้นมาแล้ว The Wheels ขึ้นมา โชคชะตาจะนำพาคุณนะไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น ทั้งการงานการเงินแล้วก็ความรักเลยนะคะ The Wheels ขึ้นมาแล้วใครที่กำลังรอรักใหม่อยู่เนี่ย มีเกณฑ์ 6 ถ้วยขึ้นมาเพื่อนๆ 6 ถ้วยเนี่ยเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์จะบอกเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น แล้วไพ่ Wheels ขึ้นมา คู่ที่ไม่ใช่นะจะมีเหตุได้ต้องจบกันน่ะไพ่มันอลิสขออนุญาตอ่านมันขึ้นมา 3 ใบนี้นะต้องมีเกณฑ์ได้จบนะคะ แล้วก็เจอคนใหม่เนี่ยที่เป็นคู่บุญคู่วาสนาของคุณจริงๆนะ The Wheels ขึ้นมานะคะ ส่วนถ้าใครต้องการทำอะไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ขายที่ดินซื้อขายย้ายบ้านเนี่ยอะไรที่มันใหญ่ๆนะเพื่อนๆมีเกณฑ์นะคะ ได้สูงมากๆเลย เพราะว่า Wheels ขึ้นมา ใครรอเงินมรดกก็ได้นะคะ หรือว่า เป็นลาภลอยได้เพื่อนๆนะคะ ไพ่แห่งโชคลาภนะคะ The Wheels ขึ้นมานะ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้มีดาวมฤตยูนะคะ เข้ามาอยู่ในเรือนชะตาคุณจะอยู่ไปอย่างเงี้ย 7 ปีนะเพื่อนๆนะคะ เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ย Death ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเนี่ย ดาวแห่งการแบบพลิกผันนะคะไพ่แห่งการพลิกผันเปลี่ยนแปลงโชคชะตานะ แต่ส่วนใหญ่เป็นข้อดีนะคะ จะเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วแบบที่คาดไม่ถึงเลยนะคะ การงานการเงินเนี่ยได้หมดเลยนะ โอเค อลิสขออีก 5 ใบนะคะ 6 ดาบ โอ้ดีใจด้วยกับชาวพฤษภเนี่ยไพ่ดีนะคะ 6 ดาบขึ้นมาการหลุดพ้น เหรียญก็ขึ้นมาค่ะ 7 เหรียญนะคะ คิงถือเหรียญขึ้นมาไพ่ปังนะคะ เรื่องการงานการเงิน ราชินีถือไม้เท้าขึ้นมา การงานประสบความสำเร็จ แล้วก็โอ้ไพ่ The Hierophant ขึ้นมา Hierophant เนี่ยไพ่ใบนี้นะคะ มีชาวพฤษภนะ เป็นชาวประจำไพ่เนี่ยเราขึ้นมาพร้อมกับวิวเนี่ย ดาวพระพฤหัสประจำไพ่ใบนี้แล้วก็ชาวพฤษภนี่นะ เรามาดู 6 ดาบกันก่อนนะคะ 6 ดาบหลุดพ้นออกมาจากความเจ็บปวดนะคะ วิบากกรรมทั้งหมดแล้วขึ้นมาข้างใต้ The Death เนี่ย การเปลี่ยนแปลงที่มันเจ็บปวดอะไรต่างๆ ส่วนใหญ่เป็นความรู้สึกก็ได้นะเพื่อนๆ ความผิดหวังมากๆ หรือว่าอาการไม่อยากทำอะไรเลย แบบมันแบบ depressed ก็ได้เนี่ย คุณหลุดออกมานะคะ 6 ดาบ เวลาจะเป็นตัวเยียวยาก็ได้ ถ้าเพื่อนๆผิดหวังกับความรักมาก่อนนะ หรือว่าปัญญามาปัญหาจบก็ได้นะเพื่อนๆเนี่ย แบบเนี้ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ แล้วคุณหลุดพ้นออกมาจากวิบากกรรมนะ แล้วเหรียญขึ้นมาค่ะ เป็นเหรียญที่ดีมากๆ 7 เหรียญ สิ่งที่ชาวพฤษภลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้ การค้าขายนะคะ การทำงาน หรือว่า เป็นการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ย 7 เหรียญขึ้นมา ผลกำไรจะได้รับนะ เป็นกอบเป็นกำนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะ ตอนที่เขาปลูกต้นไม้เนี่ย เขาไม่ได้คิดหรอกว่าเมื่อไหร่นะมันจะผลิดอกออกผลนะคะ ท้ายที่สุดได้ขึ้นมาแล้ว อลิสลืมบอกว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยนะคะ ไพ่ใบนี้นะ The Wheels ขึ้นมา พระพฤหัสเนี่ย มาจากเรือนลาภะเรือนลาภของคุณ ชาวพฤษภจะมีเกณฑ์ได้ลาภลอยนะโชคลาภอะไรที่คุณคิดไม่ถึงเงินก้อนก็ได้เนี่ยนะคะ แบบ 7 เหรียญขึ้นมาแบบเนี้ย สิ่งที่คุณไม่คิดว่ามันจะได้เนี่ย มันได้ขึ้นมานะ แล้วไพ่ King of Pentacles ขึ้นมา การเจรจาทำธุรกิจนะคะ ประสบความสำเร็จใครที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะ หรืออยากจะทำอะไรริเริ่มเนี่ยเป็นของเราเอง เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวแห่งการริเริ่มเพื่อนๆ ชื่อมันอาจจะน่ากลัว ไม่ต้องกลัวกับมันเลยนะคะ ยิ่งคุณริเริ่ม ยิ่งคุณสร้างสรรค์นะ งานอะไรที่ต้องพัฒนาต้องสร้างสรรค์นะโอ้นะคะ ดีมากๆเลยนะ King of Pentacles ขึ้นมา มีเกณฑ์นะคะ ที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆเลย อีกนัยหนึ่งอลิสขอตีความแบบนี้ เพราะเห็นว่า 6 ถ้วยมันขึ้นมา Wheels ก็ขึ้นมาแล้ว King of Pentacles ขึ้นมา ชาวพฤษภที่กำลังรอรักใหม่นะ ถ้าคุณผิดหวังมาเนี่ยก่อนหน้านี้ คนคนนี้เป็นคู่บุญคู่อุปถัมภ์นะ เพราะ King of Pentacles เนี่ยความหมายหลักๆ คือได้คู่อุปถัมภ์นะคะทำให้คุณสุขกายสบายใจเนี่ยแบบ 6 ถ้วย แล้วก็สบายกระเป๋าเนี่ยแบบ King of Pentacles นะ โอเค เรามาดูกันที่ไพ่ Queen ถือไม้เท้า การงานก็ปังนะคะ ประสบความสำเร็จนะ Queen ถือไม้เท้าเนี่ยทำธุรกิจเก่งนะ เจรจาอะไรเนี่ยโอ้ประสบความสำเร็จนะคะ ได้คู่ค้าคู่สัญญา connection อะไรใหม่ๆ การริเริ่มทำธุรกิจเนี่ยเด่นมากๆสำหรับ Queen ถือไม้เท้าขึ้นมานะ หรือว่าชาวพฤษภมีเกณฑ์ได้จับงานใหญ่ก็ได้ ใครที่กำลังรองานใหม่อยู่นะ หรือมีการแข่งขันอะไรเกี่ยวกับสายงาน ส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่า ได้คู่ค้าคู่สัญญาเนี่ยใหม่ๆ ที่เขา อยากจะมาร่วมลงทุนทำธุรกิจกับคุณแล้วยิ่งมีเนี่ย The Wheels ขึ้นมาอีกนะ อยู่ที่ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยหลุดออกมาเนี่ยจากวิบากกรรมนี้แล้วหรือยังนะคะ ถ้าคุณแบบ ส่วน 10 ดาบเนี่ยมันเป็นปัญหาสะสมก็ได้นะ คาราคาซังความคิดที่มันไม่หลุดพ้นสักทีเนี่ยแบบ3ดาบอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ผู้หญิงคนนี้แบบ นั่งเศร้าอ่ะอยู่นานแล้วมันไม่หลุดออกจากวังวนแห่งความทุกข์เนี่ยในการเริ่มต้นใหม่แบบสมหวังน่ะ3ไพ่ใบนี้นะคะ ขอ2ใบละกัน เพราะอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดี มันเป็นวิบากกรรม คุณต้องหลุดมันออกมาก่อนน่ะ แล้วเนี่ย โอ้โห ไพ่ที่ออกมาเนี่ยนะ ตั้งแต่6ถ้วยขึ้นมาถึง Hierophant เนี่ยนะ มันปังทุกใบเลยนะเพื่อนๆ การงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ส่วนใบสุดท้าย สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ Hierophant ขึ้นมาเป็นไพ่พระสังฆราชนะ เป็นไพ่ประจำตัวคุณ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เป็นชาวธาตุดิน ไพ่ใบนี้มีหลายความหมายมากๆ ชาวพฤษภคนไหนที่หลุดพ้นออกมาแล้ว บางคนยังไม่อยากจะเริ่มต้นรักใหม่เนี่ย เป็นไพ่คนโสดได้เพื่อนๆ เป็นไพ่คนโสดที่มีความสุขกับชีวิตตัวเองมากยิ่งขึ้นนะ รักตัวเองมากขึ้น เป็นไพ่ของการรวมกันเป็นครอบครัวก็ได้นะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบปะญาติพี่น้องเพิ่มขึ้น เป็นไพ่การแต่งงานยังได้เลย การมีบาทหลวง การมีพระนะคะ มาทำพิธีในงานแต่งงานนะ หรือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ เรียนอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ เป็นไพ่ Hierophant เนี่ย เป็นคนที่มีความรู้นะนะ อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ เพื่อพัฒนาตัวเองนะ ให้ดีมากขึ้นนะคะ อลิสขอ3ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะ ไพ่โอ้เหรียญก็ขึ้นมา4เหรียญนะคะ ไพ่ที่ดีที่สุดขึ้นมาถึง2ใบนะคะ ให้กับชาวพฤษภเลย The World แล้วก็Queen of Cups ขึ้นมาค่ะ โอเค เรามาดูกันไพ่4เหรียญก่อน ไพ่4เหรียญเนี่ย การมีเงินเก็บ การมีเงินออม ถ้าก่อนหน้านี้ชาวพฤษภทำงานแล้ว โอ้ เงินนะคะ ไม่มีเงินเก็บเลย ได้เงินมาก็ชักหน้าไม่ถึงหลังนี่ คุณมีเกณฑ์ได้รับเงินเก็บมากยิ่งขึ้นเนี่ย แล้วยิ่ง The Wheels นะคะ มันขึ้นมาเนี่ย มาจากเรือนลาภะเรือนลาภของคุณ มีเกณฑ์นะคะ ได้เงินเก็บมากยิ่งขึ้นนะ แล้วไพ่ The World นะ 2 ใบนี้พร้อมกับ The Sun 3 ใบเนี่ยจะเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับนะ The World มีหลายความหมาย ถ้าด้านความรัก โอ้ คุณมีเกณฑ์ได้เจอความรักที่มัน สุขกายสบายใจนะไม่ค่อยได้ทะเลาะเบาะแว้งกันสักเท่าไหร่นะคะ The World ขึ้นมา เป็นไพ่ของการมีบุตรได้เพื่อนๆนะ ยิ่ง The Wheels ขึ้นมาย้ำเนี่ย ใครที่รอคอยบุตรมานานนะคะ บุตรธิดาเนี่ยมีเกณฑ์ได้นะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ แล้วก็ใครที่อยากย้ายตั้งต้นนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างถิ่นต่างแดน โอ้ไพ่ทั้งสองใบนี้นะ ทั้ง The Wheels นะคะ กับ The World เนี่ยเด่นมากๆ จะย้ายตามสามีภรรยาครอบครัวหรือว่าการงานก็ได้เนี่ย แล้วยิ่งเนี่ย Queen of Wands ขึ้นมา ราชินีถือไม้เท้า คุณมีเกณฑ์นะ ถ้าคุณต้องการเริ่มต้นใหม่นะคะ งานใหม่ในต่างถิ่นต่างแดนนะ หรือมีคนต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายสำหรับไพ่ทาโร่นะ เป็น Queen of Cups ขึ้นมา เป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตน่ะ เพื่อนๆดูนะ ไพ่เนี่ยใบแรกมันขึ้นมาลองดูความแตกต่างนะ จากวิบากกรรมที่คุณผ่านพ้นมานะชาวพฤษภนะคะ ท้ายที่สุด Queen of Cups คนที่มีความสุขกับชีวิตนะคะ คนที่ชิลๆสบายๆ relax นะ หรือว่าพูดอีกในหนึ่งว่า พบรักใหม่ของคุณเนี่ย เขาเข้ามาทนุถนอมคุณมากๆนะคะทำให้คุณสบายกายแล้วก็สบายใจนะ โอเค อลิสขอเปิดไพ่ Oracle นะคะ 5 ใบสุดท้ายให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ โอเค การงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ โอ้ เป็นไพ่ Ships นะคะ เป็นไพ่การเดินทาง ชาวพฤษภบางคน อลิสขอบอกบางคนนะ เพราะว่าอันนี้อลิสเปิดภาพรวมนะเพื่อนๆนะคะ ไม่ใช่เป็นดวงคนใดคนหนึ่งนะ พื้นฐานดวงแต่ละคนนะคะ ไม่เหมือนกันนะ โอเค Ship เป็นการเดินทางไกลนะ ส่วนใหญ่นะ เพราะยิ่ง The World ขึ้นมาย้ำ ชาวพฤษภคนไหนต้องการ เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างที่บอกต่างถิ่นต่างแดนเด่นมากๆเลยเนี่ย Ship ขึ้นมานะ การเรียนศึกษาต่อก็ได้นะอลิสลืมบอกนะคะ ไพ่เนี่ย The Hierophant ขึ้นมา ส่วนใหญ่เรียนในระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกจะเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ย Ship กับ The World ขึ้นมาอีกนะ แล้วไพ่โอ้ The Birds ขึ้นมาค่ะ การได้พบคู่ คู่รอคอยคุณอยู่นะ The Birds นะคะ เด่นมากนะคะ เรื่องคู่ครองนะ ไม่ต้องไปสนใจเพื่อนๆ วิบากกรรมที่มันจบเนี่ย จบสิ้นพ้นไปแล้วนะคะ ที่ทำให้คุณทุกข์ซะเหลือเกินเนี่ย 10 ดาบขึ้นมานะ แล้วก็ 3 ดาบขึ้นมานะคะ สิ่งดีๆกำลังรอคอยคุณอยู่เบื้องหน้านะ แล้วไพ่นี่ความรักก็ขึ้นมาอีกแล้วไพ่ Home นะคะ เจอบ้านของคุณน่ะบ้านที่แท้จริงทำให้คุณสุขกายสบายใจเนี่ยแบบเนี้ยควีนถือถ้วยนะคะ ความรักค่อนข้างเด่นนะคะพฤษภจริงๆปังทุกด้านนะการงานการเงิน การเงินยังไม่เท่าไหร่โชคลาภนี่ The Wheels นะคะโอ้ The Tree ขึ้นมาดีมากๆเลย The Tree นี่นะเป็น เพื่อนๆลองดูในรูปนะ มันเป็นความสบายอกสบายใจนะ ความร่มรื่นนะคะของชีวิตนะที่คุณอยู่ใต้ต้นไม้แล้ว ชีวิตมันสุขกายสบายใจขึ้นหรือพูดอีกนัยหนึ่งว่าคู่ของคุณที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยแบบ The Wheels ขึ้นมาเนี่ย เหมือนกับเป็นร่มโพร่มไทรให้กับคุณทำให้คุณไม่ทุกข์ร้อนใจนะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ The Booms ค่ะไพ่ไม้กวาดปัดกวาดดาวมฤตยูเนี่ยมีข้อดีอยู่มันชื่อมันอาจจะน่ากลัวอย่างที่อลิสบอกนะแต่ข้อดีโอ้โหนะคะเป็นการริเริ่มเนี่ยเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะมันจะปัดกวาดสิ่งที่มันไม่ใช่เนี่ยนะคะแบบ10ดาบอะ ออกไปจากชีวิตคุณตอนที่ดาวมฤตยูเข้าลัคนาราศีอลิสนะประมาณ20ปีที่แล้วนะโอ้โหชีวิตนี่แบบ ยิ่งกว่ารถไฟเหาะนะเพื่อนๆแต่มันเป็นสิ่งที่ดีหมดเลยอ่ะเป็นการเริ่มต้นใหม่ชีวิตหมดเลยแล้ว สิ่งที่ไม่เคยทำได้ทำนะคะช่วงนั้นเป็น7ปีที่สนุกมากๆเลยนะคะกับชีวิตขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะสมหวังกับทุกๆเรื่องเลยการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะขอบคุณค่ะ